ซื้อมาจากไหนนะ
อุดร
เท่าไหร่
5,000 5,500
อันนี้ อะไรวะยามาฮ่าอะไรยามาฮ่าเมด 100
ยามาฮ่าเมด ยามาฮ่าเมด100นางพญา
ใครยังเหลืออยู่บ้างครับรุ่นนี้ คันนี้สุดยอดเลยแหละ เดี๋ยวไอ้บางโคลนตรงเนี้ยเดี๋ยวเขาจะต่อเอานะครับ เดี๋ยวเขาจะเอาไฟเบอร์มาต่อ
มึงให้กูกินข้าวเสร็จก่อนไหม
โอ้สวยมากอ่ะ เฮ้ย เออ ใช้ได้เลยดูหมวกโอ้ยเท่าไหร่ซื้อมาเท่าไหร่นะ
ซื้อมา5,000ป้ายทะเบียนใหม่ป้ายทะเบียนเต็มนะครับ
ป้ายทะเบียนเต็ม
ภาษีไม่ขาด
ตอนนี้ก็ได้สัก10,000นะใช่ไหม
ไม่ถึงหรอกได้5 10 7,000แล้วไป
อันนี้โหลดกี่นิ้วเนี่ย
ไม่โหลดเดิม
เดิมๆเหรอ
ใช่
โอ้โห
เปลี่ยนแค่ร้อยเดียว
ใครนี่น้ำมันไม่เยิ้มนะครับ ดูไม่เยิ้ม แห้งกริบ
แห้งกริบบางคนมันมีให้เยอะแล้วแห้งกริบ
สวย
มันมีอย่าเติมแห้งกริบเติมอย่างเดียวไม่มีถ่ายเติมอย่างเดียว
<laughs> นี่ท่อซิ่ง ท่อซิ่ง
ท่อก็เดิม
เดิมหมด เดิมมาจากโรงงานนะครับคันนี้
ใช่
มีตะกร้าใส่กับข้าว คนเจ้าของชื่ออะไรนะ นิว
ใช่
นะ เจ้าของก็หล่อครับ อยู่ไหนไม่รู้ อะไรนะช่างแอร์ อะไรนะ อะไรนะ
อะไร
อะไรนะ
นิวแอร์โซวิต
ตำนานช่างแอร์อะไรอะอะไรนะ
เอ้ย แอร์ในตำนาน
ช่างแอร์ในตำนาน
น้ำมันเต็มถัง
ยังไม่กล้าทุบ
ฮะ
เครื่องมือเข้ากรุงเทพเลยอะกลัวโดนรวบบนทางด่วนเลย
สวย สวยงาม สวยงาม
อย่างแบบพี่นี่
เดี๋ยววันหน้า คลิปหน้า เดี๋ยวจะมาให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ
ไอ้ของไม่เท่าไหร่หรอกมันบันไดบางทีมันยื่นออกตัวรถประมาณสักแบบเนี้ยประมาณเนี้ย
หามาดูกันรถเก่าๆใหม่ๆ ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
กลัว